สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับปัญญาทันใสนะครับวันนี้ปัญญามีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับก็คือใครต้องการที่เดินทางมาทำงานประเทศไต้หวันนะครับก็ติดตามคลิปนี้นะครับเพราะว่ามีงานด่วนเข้ามานะครับเป็นงานโรงงานนะครับมีสองงานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านทีละงานให้ฟังนะครับเป็น โรงงานนี้เป็นโรงงานทำอะไหล่จักรยานนะครับ อยู่เมืองไทจงเขตจังหัวนะครับชื่อบริษัท เซียนเมานะครับชื่อบริษัทว่าเซียนเมา ดูเพิ่มเติมได้ที่นะครับ YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับไปดูกดดูเพิ่มเติมแต่งานนี้มีอยู่จริงนะครับ ต้องการรับสมัครเพศชายจำนวน10คนด่วนมากนะครับอายุไม่เกิน40ปีนะครับความสูง165เซนติเมตรขึ้นไปถนัดมือขวานะครับ OT 60-100 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับฐานเงินเดือนอยู่ที่ 25,250 เหรียญไต้หวันเท่ากับเงินไทยประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนนะครับไม่รวม OT นะครับ ไม่รวม OT 30,000 บาทนะครับเป็นงานโรงงานนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆและสวัสดิการก็อยู่ตามแรงงานกำหนดนะครับ งานนี้เป็นงานบินด่วนนะครับไม่เกินบินไม่เกินจำไม่ได้เขาเคยแจ้งอยู่ ว่าสิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าประมาณนี้ครับไม่เกิน2เดือนนี้คุณจะได้บินนะครับเป็นงานโรงงานนะครับ หากใครสนใจก็ กดมาที่ Facebook ดอกไม้สีเหลืองนะครับเดี๋ยวปัญญาจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับไว้ติดต่อกับปัญญาอยาก จะสมัครงานเดี๋ยวปัญญาจะแนะนำให้นะครับเพราะว่าปัญญาก็บินมากับบริษัทนี้แหละครับแล้วก็แต่ว่าปัญญาทำเกี่ยวกับอาชีพผู้ช่วยกุ๊กนะครับเพิ่งบินมาวันที่14ธันวาคมตอนนี้ทำงานได้2เดือนแล้วแล้วก็รับเงินเดือนงวดแรกไปแล้วแล้ววันที่10นี้ก็จะรับเงินเดือนงวดที่2เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับยังไงก็กดติดตามช่องปัญญาทันใสให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ขอย้ำงานอีกทีนึงนะครับเป็นงานโรงงานอะไหล่จักรยานนะครับอยู่เขตไทจง เขตจังหัวนะครับชื่อบริษัทว่าเซียนเหมานะครับต้องการเพศชาย10คนด่วนมากอายุไม่เกิน40ปีนะครับ ก็มาสมัครได้นะครับส่วนงานที่2นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับงานนี้เป็นงานที่2แล้วนะครับ เป็นงานก่อสร้างนะครับเป็นงานประเภทงานก่อสร้าง งานต้าหลู่นะครับสร้างบ้านเดี่ยว ต้องการพนักงานชายช่างเหล็ก15คนช่างไม้ช่างปูน15คนฐานเงินเดือน 25,250 เหรียญไต้หวันไม่รวม OT สัญญาจ้าง3ปีต่อสัญญาได้เดินทางถูกต้องตามกฎหมายอบรมผ่านกรมแรงงานค่าใช้จ่ายอยู่ตามกรมแรงงานกำหนดนะครับ งานก่อสร้างงานนี้เดินทางก่อนสิ้นเดือนมีนาคมนะครับเดือนนี้บินเดือนนี้นะครับก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับงานนี้งานด่วนใครสนใจก็ inbox มาถามนะครับดอกไม้สีเหลืองนะครับ เข้ามาทัก Facebook ได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้เนี้ย คุณพิมพ์ชื่อ Facebook ของคุณเอาไว้ในใต้คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวผมจะทักคุณไป งานก่อสร้าง สร้างบ้านเดี่ยวนะครับบินเดือนนี้นะครับก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับบินด่วนมากๆนะครับ ต้องการช่างเหล็ก15คนช่างไม้10ช่างไม้ช่างปูน15คนนะครับฐานเงินเดือนตามแรงงานกำหนดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับถ้าหากใครเป็นเพื่อนคนไหนต้องการที่จะมาทำงานไต้หวันนะครับก็กดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับแล้วก็ผมจะแนะนำเรื่อยๆนะครับคือมีคนถามมาเยอะมากแล้วผมไม่มีเวลาตอบเพราะว่าทำงานหนักช่วงนี้ทำงานหนักตั้งแต่ตีตื่นตั้งแต่ตี 3มาเลิกงาน1 ทุ่มอ่ะ เพราะว่าทำอยู่ประเทศไต้หวันเพิ่งมาไงทำเกี่ยวกับอาชีพผู้ช่วยกุ๊กไง อาชีพผู้ช่วยกุ๊กเนี่ยก็มาในโควต้าของงานก่อสร้างนั่นแหละ ผมมาในโควต้างานก่อสร้างแต่ว่าผมทำอาชีพอยู่ในครัวไง ก็อย่าลืมนะครับเดินทางสิ้นเดือนนี้นะครับงานก่อสร้างอ่ะขอย้ำอีกทีนึงนะครับ งานต้าหลู่สร้างบ้านเดี่ยวนะครับต้องการพนักงานชายจำนวนมากนะครับช่างเหล็ก15คนช่างไม้ช่างปูน15คนฐานเงินเดือน 25,250 เหรียญไต้หวันถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 บาทโดยประมาณนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วกดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแหละ